บอกว่า
เอาน้องพี
น้องพี อันนี้น้องพี
ก็ขอบคุณที่เอามาให้ขอบคุณเอาเล่นกันสองคนอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูก
พี่เงยหน้ามาฝั่งนี้หน่อย
อ้าว
เอามาถ้าเล่นเล่นด้วยกัน
มองอย่างเดียวเลยว่าทำไมเขาหล่อนัก
มาคัดหล่อใช่ไหม
โอ้โหตายแล้วน้องพีฉันผุด
ไปแล้ว
เงยหน้ามาหน่อย น้องพีแบบนี้มีอะไรให้ดู น้องพีครับ
อันนี้พี่พี
พี่
หนูเอาของใครมาเนี่ยลูก
แม่ขอถ่ายยังไม่ได้เลย น้องบอกคิ้วเขาหมดแล้วนะเอาฉันไปเล่น
standby นะ
แล้วได้อีกห้านาทีได้อีกห้านาที แล้วห้านาทีแล้วห้านาทีได้อีกห้านาที
ตาปาร์ตี้ขึ้นมา
ให้ขึ้น สวยมากเลย
มาตรงนี้ที่ลูกไปไหนอ่ะ
พี่เท give me your hat
เพิ่มอีกเอาไหม เอาไหมเอามาเพิ่มอีกเอาไหม เอาไหมอ่า
ว้าว Star Party ขึ้นแล้ว โอ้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  รองเท้าพ่อเละแล้ว
อุ้ยพี่ไม่เอาพี่ลูก
อ่ะช่วง Star Party นะครับ
เอามาแบ่งครับ
สวยไหม
ไม่แบ่งแล้วเหรอ เอามาไปที่เที่ยงจับไปอยู่นู่นกัน
ให้ดูหมามี หมามี
น้องกี่ขวบแล้วคะสี่ขวบ
โตกว่านี้นี่สองขวบเอง สองขวบสอง
สองขวบกำลังน่ารักนะคะ เดี๋ยวสักสามขวบกว่าจะรู้สึกว่า
อ่าครับ ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วง Star Party นะครับ
ตอนนี้ไปถ่ายของไม้ไปถ่ายขอนไม้ไหมพี่
ไปสิปะ
แล้วปุ๊กฝากกระเป๋ากับหลานสองคนแป๊บเดียว
พี่ปุ๊กไลฟ์ต่อแล้วกันอ่ะเชียร์ดาวด้วยนะ Star Party
มาแล้วเหรอ
เขาทำทุกอย่างเลยเหรอ
ได้ไม่เป็นไร อ่า Star Party นะคะ เที่ยวกันออกมาไหว้ไอ้ไข่ค่ะ เดี๋ยวรอดูคลิปเอ่อ YouTube นะคะวันศุกร์นี้นะ ว่าเรามาทำอะไรกัน อ่ะพี่สายรุ้ง อ่ะส่วนพ่อพ่อไม่เป็นไรค่ะส่วนพ่อพ่อกับมามี พ่อพ่อบอกว่า โอ้ Star Party ช่วยหน่อยเร็วสามนาทีนะคะ ได้ได้ นะอ่ะโหจะให้ดวงนู้นด้วย
อ่ะลง
อุ้ยเฉียด มา
ลงเดินมา
เชียร์ Star Party ด้วยนะลูก
อ่าทุกคน อาคิดถึงพี่สุดหล่อ Star Party สามนาทีทุกคน พี่ธีน้องพีพี่สีลุงวิ่งไปหาพ่อพ่อกับมามีแล้วนะ ไปแล้วนะ พี่ธี น้องพีครับ Let's go Let's go น้องพี ไปเร็ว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 
เร็วเร็วเร็วพี่น้องพี่ไปนู่นเร็วไปหามามี
ไปเร็ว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 หามามีอู้ใครวิ่งไปถึงก่อนใครวิ่งไปถึงก่อนคนนั้นชนะฮึฮึ พยายามอยู่ โอเคเราจะต้องถือเราจะต้องถือสองกล้องในมือเดียวกันนะคะทุกคนขออภัยในความทุลักทุเลนี้ ฮึบ ไปนครตอนนี้ทันไหม ตอนนี้ไม่ทันนะคะแต่ไปสนามบินดอนเมืองตอนนี้ทันนะคะ นครศรีธรรมราชยินดีต้อนรับครับสุดหล่อ
ให้เห็นหน้าหมดเลยเนาะ
ได้เลย
พีพีมานี่
Star Party อีกหนึ่งนาทีครึ่ง
พีพีมานี่เร็วลูก พีพี อ่ะปีนขึ้นมาปีนขึ้นมามาเร็ว
เฮ้ยพี่ธีเก่งมาก
พี่เก่ง
พี่ธีเก่งมาก
มามาฉลามมาวิ่งมาหาแบบนี้เร็ว เร็วลูก พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ว้าย
มาหาพ่อก่อน หมดตา มาแน่ลูก ตัวตา มาโอเค รู้แล้วว่าทำไม่ได้อ่าโอเค
โอเคจับ ขอบคุณมากค่ะ
พ่อลูก
นี่ขยะ ตายเข้าตาใช่ไหม นี่จะพอถ่ายรูป
แถว
พี่บีมได้เลยเดี๋ยวเราขึ้น
มามาพี่ช่วย
โอเคได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะจับ
ฮึบ
ตรงนู้นดีๆเนาะ จะลุกถ่ายบ้างไหม นั่งไงก็สวยนะ
โอเค Star Party เหลืออีกสี่สิบวิกับอีกพันดวงคงไม่ได้ละอ่ะไม่เป็นไร ไม่น่าจะสำเร็จอีกสามสิบวิ Star Party นะคะ Star Party นะคะไม่อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะคะ ไหนดูซิสวยไหม ขอดูความงามหน่อยขอดูความงามหน่อยสิ
มืดไหม
โอ้โหเออว่ะหน้าจอหน้าจอผมมามืด อีกสิบวิสุดท้าย
ล็อก
ก็แบบว่า หันหลังแล้วพี่บีมก็ไปยืนข้างๆพี่ออยแล้วพี่บีมก็ไปยืนข้างๆพี่ออย
อ่ะถือถือถืออันนี้ไลฟ์อยู่นะครับ
เออคุยกันคุยกัน talk talk ทำเป็น talk talk เออ talk talk ลูบหัวลูบหัวเธอหน่อย
เก็บค่าแชร์มายัง ค่าแชร์มายังได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่
อะ อะไรนะจ๊ะอะไรนะจ๊ะหอมหอมแก้มจริง ปาก
ทุกคนเราต้องไปแล้วห้าโมงสองนาทีแล้ว
ปาก อ่ะแล้วกลับที่พักลูก
ไปค่ะ
โอเคทุกคนเหมือนกับว่าเราทำ Star Party สำเร็จเลยอะ สำเร็จแล้วค่ะ Star Party มีคนบอก โอ้ อ่ะและนี่คือขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการดึงลูกเรากลับ กลับบ้าน แล้วกลับที่พักแล้วลูก
พักอะไร
ทำไมมันมันไม่ยอมมี center ให้อ่ะ
อ่าไปไปไป ขอบคุณทุกคนนะวันนี้เราทำ Star Party สำเร็จนะครับขอบคุณนะครับ <laughs>
โอเค
โอเคโอ้โหหัว ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคน พรุ่งนี้ก็คือไปทำงานเหมือนเดิมมีความสุขนะครับ
ไม่อยากจะค่ะมันเป็นภาพที่เดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเรา บอกบอกดีกว่าว่าอันนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ลายแผงแล้วนะลายแผง ขับค่ะชนภารีสอร์ทขนอมนะคะ
โอเคสวยมากที่นี่ถ้าสนใจก็มาพักได้นะทุกคนอาหารอร่อยใช่ไหมที่รัก
อาหารอร่อยวิวสวยมากค่ะ
อืม
บรรยากาศดี
โอเค ที่พักก็ดีนะอ่ะ ลองมาดูกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย